สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้ หน่อไม้เพื่อนไปเอามาฝากจากเมืองไทยน่ะจ้ะ หน่อไม้เพื่อนเอามาฝาก ก็เลยสิแกงจ้ะ ไปไปแกงหน่อไม้กันจ้ะ หั่นกันเลยจ้ะ พอดีเพื่อนเขาเอามา จากเมืองไทยเขาเอามาฝากก็เลยสิเอามาแกง ก็จะหั่นแบบหั่นแกงเปื้อเลย บ่มีไอ้ นั่นใส่ บ่มีผักอีแยงผักอีตู่ใส่เลย แกงนี่แหละแกงเปื้อๆนี่แหละ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาแกงเองเนาะ หน่อไม้สั่งไฟ หน่อไม้ฮวก หน่อไม้อีหยังก็กิน เพิ่นเอามาให้สุดยอดเลย เอามาจาก บ้านเฮา เสียงก็แล่นหนี มีดคมคมเลยจ้ะ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอา ยานางกับบ่มีเด้อจ้ะ เพราะว่า เราใส่อันนี้จ้ะ ไหนกลับหัวกลับหางหรือเปล่า อ๋อกลับหัวกลับหางนี่จ้ะ ก็ เราก็สิเอาอันนี้ลวกเนาะ ลวกแล้วก็สิปั้น อ้าวใส่ละเปิด นี่ ใบอันนี้จ้ะ แล้วมันก็จะเขียวจ้ะ นี่ แทนอย่างยานางจ้ะ แทนยานาง เพราะว่า บ่มียานางก็เลยต้องเอาอันนี้แทนเอาจ้ะ ความอยากกินก็สรรหาเฮ็ด นี่จ้ะ เสร็จแล้ว จ้ะ ได้หม้อพอดี อืม จ้า จะหั่นหอม เอาไปปั่นจ้ะ กะปิ มีกะปิ ใส่กะปิ มีกระเทียม กระเทียมแช่แข็งด้วยจ้ะ อันนี้คือสไตล์ของเฮาเด้อจ้ะ ทำแบบกินแบบง่ายๆเด้อจ้ะ พริกจ้ะ ปั่นเอาจ้ะ บ่ได้โขลกจ้ะ บ่ได้ตำ โคกแม่บ้านยุคใหม่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วก็จะไปปั่นจ้ะ ก็ตักใบอันนี้ใส่ลวกเสร็จแล้ว หน่อยเดียว อ่า ปั่นเสร็จแล้วก็เคี้ยวคือน้ำยานางแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ อ่า น้ำยานางชั้นใด ใบอันนี้ก็เคี้ยวชั้นนั่นล่ะจ้ะ แล้วก็ไปแกงได้เลยจ้า จ้า เดี๋ยวบ่ นี่ เป็นจะได้นี่น้ำยานางเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ใส่เห็ด เห็ดใส่เห็ดขอนสนด้วยน้องเขาให้มา เห็ดขอนสนนี่จ้ะน้องเขาให้มา แล้วก็ใส่บักบวบด้วย ใส่บวบ บ่มีเฮาบ่มีผักอีตู่ใส่โหระพาแทนจ้ะ นี่ เห็นบ่จ้ะเป็นตากินบ่ นี่จ้า เสร็จแล้ว สวัสดีพี่น้องมาจ้ะ มากินข้าวแกงหน่อไม้กันจ้า นี่ อันนี้เห็ด น้องเขาให้มา บ่แซ่บเหมือนกับใส่ผักอีตู่เนาะ ใส่ผักอีตู่ก็สิหอม ใส่โหระพา บ่ค่อยหอม ลืมซื้อไอ้นั่นมาใส่สตอ แทนทุกอย่างเลย สตอกินคือกันกับสะอมแซ่บนะ ฮ้อนๆ เฮ็ดแต่ในยำคือกันก็เฮ็ดปวกเลยกรุบกรุบแซ่บ แซ่บ ยังฮ้อนอยู่ ฮ้อน บวบ มันร้อน แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องนะให้มันเย็นก่อน สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย